พระซุ้มกอพิมพ์กลาง เนื้อว่าน ทุ่งเศรษฐี สวัสดีครับ วันนี้ลองมาชมพระที่ไม่ค่อยเห็นกันนะครับ เป็นพระซุ้มกอ เนื้อว่านนะครับ พิมพ์กลางทุ่งเศรษฐี นะครับ สันนิษฐานนะครับ สันนิษฐานว่าพระเนื้อว่านเนี่ยส่วนใหญ่จะมีหน้าทองนะครับ หน้าทองประกบปิดอยู่นะครับ แต่ว่าก็คนก็เอาทองไปขายอะไรกันหมดแล้วนะครับ เจ้าของเดิมๆนะครับ องค์นี้ยังเหลือสภาพของ เนื้อว่านอยู่นะครับ พระเนื้อว่านอยู่นะครับ ลองชมดูนะครับ พระจะค่อนข้าง ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์มาก เพราะพระเนื้อว่านส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยหลงเหลือมาแล้วนะครับ เพราะว่าใช้อะไรก็ต้องทนุถนอมนะครับ นี่น่าจะวางไว้เก็บไว้คนที่เจ้าของเดิมเขาก็จะเก็บรักษาไว้นะครับ ก็ต้องถือว่าท่านก็ต้องมีปาฏิหาริย์ค่อนข้างเยอะนะครับ กว่า 700 ปี 800 ปีนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้เนื้อว่านก็ยังคงสภาพแล้วก็ยังอยู่สมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นชิ้นเรียกว่าเป็นชิ้นปาฏิหาริย์เหมือนกัน นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อว่านแต่ก็ยัง คงลักษณะของพระ ทุ่งเศรษฐีอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นดินละเอียดนะครับ ดินละเอียดครับ ดินผสมว่านดอกมะขามอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในสมัยนั้นที่เอามาผสมเพื่อทำพระนะครับ แต่ว่าจะไม่ผ่าน ความร้อนนะครับ คือไม่ผ่านการเผา นะครับ ถ้าเผาเนี่ย ว่าหน้าทองก็จะหายไปหมดด้วยนะครับ งั้นพระจะไม่ได้ผ่านการเผา นะครับ ในพิธีหนึ่งๆเนี่ยก็ต้องสันนิษฐานว่าพระพวกว่านหน้าทองเนี่ย เรียกว่าเป็นหัวกะทิของพิธีนั้นๆนะครับ เรียกว่าเป็นหัวกะทิของพิธีนั้นๆ ก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเห็นว่าเป็นเส้นเป็นพิมพ์ซุ้มกอนะครับ มีขอบยกนิดนึงนะกระหนกกระเนิกคงไม่เห็นแล้วนะครับ มีหนลางๆนะครับลางๆอยู่ นะครับ ตีวงแขนนะครับ เป็น พิมพ์สมาธินะครับ เข่าพระบาทต่างๆมีซ้อนขึ้นมานะครับ เข่าชนซุ้มนะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดก็มีบัวเล็บช้างนะครับสำหรับเป็นพิมพ์กลางก็จะมีบัวเล็บช้างอยู่ด้วย นะวันนี้ก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างอยู่ นะครับ พระมีความหนา นะครับ 3 มิล ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นธรรมชาติ นะครับ เป็นร่องรอยธรรมชาติกดเข้าพิมพ์พระนะครับ เป็นรอยธรรมชาติของดินละเอียด ดินละเอียดเนี่ย ถ้าขยี้นี่ถึงกับเป็นฝุ่นเลยนะครับ ถึงกับเป็นฝุ่นได้เลยนะครับเบามือมากนะพระเนื้อว่านองค์นี้นี่ถือเบามือมาก ไม่มีความแน่นตัวเลยนะครับ ไม่เหมือนเนื้อว่านของหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้จะเบาแบบ เบามือมากนะครับ กดพิมพ์ โอเคแวะเอามาให้ชมกันนะครับ พระค่อนข้างหายากแล้วก็ไม่ค่อยพบเห็นนะครับพระเนื้อว่านที่สมบูรณ์ขนาดนี้นะครับเนื้อว่านทุ่งเศรษฐี นะครับซุ้มกอ เนื้อว่าน ทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชร ขอบคุณครับ